ทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม 100 วิธีตาย จะตายทำเหี้ยอะไร โอเคนะครับ ก็ หน้าเกมเปิดมาอย่างสดใสนะครับ Dead in 100 World อ่านไม่ออก โอเคครับ เพลย์กันเลยนะครับ ก็ มันเป็นเกมรู้สึกจะเป็นเกมผ่านด่านนะครับ อะไรอะ เอา อะไรอะ โอเค เรามาดูกันดีๆดีกว่า นี่คืออะไร Open ฮะ ตาย ให้กินแก้วนี้เลยครับ มึงจะได้ตาย มึงตายแน่ๆ นาน <laughs> เอาไอ้เหี้ย มึงห้ามตายใช่ไหม งั้นตีห่างเลยครับ ตีหัว ตี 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 งั้นมึงตาย ตาย ตาย เลเวล 06930 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวดิ เอ้า มันตายหาหมดเลย อ๋อ คือเป็นเกมแบบนี้ใช่ไหม ขออีกตา อย่าเพิ่งอะไรกูขออีกตา ไอสัตว์ ไอสัตว์ ให้เราฆ่าห้ามตายนะครับ คือตัวเราเองเนี่ยห้ามตาย หลอกกูไม่ได้หรอก อร่อย โอ้ ไงครับ ไงครับ อย่ามาเดือดใส่ผมครับ ให้มันรู้บ้างผมเป็นใครครับในเรื่องเนี้ย นะฮะ โหด บอกแล้วว่าโหด โหด คืออะไรอ่ะ อู้ 42500คือให้กูยก อ๋อ ให้กูยกป้าย เดี๋ยว มึงใจเย็นสิ เอ้า เอาตายห่าหมด โอเคครับ เดี๋ยวมันชี้อะไรให้เราเนี่ย รู้สึกจะได้ของด้วยนะครับ โอ้ โอ้ เป็นเกมแบบให้สะสมของให้ได้ของแล้วพวกนี้ด้วยนะครับ อะไรอีกอะ คืออะไรวะ โอเคเรามาเล่นกันต่อดีกว่าแล้วกันนะ มาดูกัน ไอสัตว์ เดี๋ยวนี่อะไรอะ เดี๋ยว อ๋อให้เอ็นหน้าจอ ให้เอ็นหน้าจอ เกือบไปแล้วไหมล่ะมึง เอ้ย เชี่ย ไม่ได้กินผมหรอกครับ ไม่ได้กินกูหรอกจริงๆ ตบมือ อ๋อ คือเมื่อกี้คือห้ามให้คนตายนะครับ อันเนี้ยผมงงอันเนี้ย 1 6 คืออะไรอ่ะ ผมทำไอ้เชี่ยเมื่อกี้ไม่เป็นอ่ะ อันนี้ได้อยู่นะครับ โอเค เห็นลุงแกนั่งขี้อยู่งี้ก็ภูมิใจนะครับ ไอสัตว์ตาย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  เด็กเป็ดโคตรน่าเหี้ย โอ้ย อันนี้ง่าย ไม่ได้กินกูหรอก เอ้า มีอีกไหมอ่ะ ไอ้ด่านนี้มันล็อกอยู่นี่ว่ะ เรามีเวลาเล่นอีก2ครั้งนะครับ เพราะมันให้เราเล่นมากที่สุด5ครั้งนะฮะ โอเค เรามา เล่นไปเรื่อยๆดีกว่า 100 วิธีตาย เกมชื่อเหี้ยมาก 203 เพื่อเป็ดเนี่ยนะ วัน 1กับ6 1กับ6 เฮ้ย มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจว่ะ เอ้า ว่าทำเป็นแล้วนะ เย็ด บอกเลยว่าโหดสัตว์รัสเซีย เหล็กครั้งหนึ่งที่ผมห้ามตายใช่ไหม ไปว่ายไปสิว่ายไปสิ นะฮะ ไม่ได้กิน อันนี้รู้แล้ว เอ้า กดซาวมั่วเลยอะขออีกที กูขออีกที ไอสัตว์ลุงมึงว่ายน้ำไปเร็วๆเลย ใจเย็นนะครับลุง ลุง ลุงใจเย็นลุง นี่คืออะไรอะ From one ไอ้คืออะไรอะผมไม่เข้าใจอันนี้ว่ะ อันนี้ก็คือให้เอานี่ปักใช่ไหม มา กูขอให้มา ไม่ได้แดก level up อีกแล้ว level up บ่อยมาก อัพหนักมาก เกมเมื่อกี้ง่ายมากอะ บอกเลย เอ้ย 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 โอ้เอ้าเหี้ย คว่ำ <laughs> เดี๋ยวนะครับ กดซาวผิดตลอด ลุง ลุงต้องวิ่ง ลุงต้องวิ่ง วิ่งดีๆลุง เหี้ยลุง ลุงมึงหื่นมาก เหี้ยโอ้ย ติดเลนไหมเนี่ย ติดเลนไหมเนี่ย โอ้ยสัตว์ประตูห้องน้ำเหี้ยอะไรมันจะขนาดนี้วะ
Oh no!
ไอเรื่องเนี้ยไม่ได้สายตาผมดีเว้ย อีกครั้งหนึ่งกูไม่ยอมตาย 253166 บอกเลยว่าโหด ตาย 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 เฮ้ย ไม่ทัน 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 โอ้ปลาเหี้ย ไอ้ปลาเหี้ย ขออีกทีไม่ได้เหรอ เออ ขออีกทีได้ครับ 014 ก็แค่รีบๆกดอะ มันจะยากอะไรวะ ไอสัตว์ มึงลงถังขยะไปเลย มึงลงถังขยะไป มึงลงถังขยะไป ไม่ได้กิน เอ้ย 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 เครื่องแหลก เครื่องค้าง เครื่องแหลก เดี๋ยว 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 เครื่องแหลก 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 ไอ้เหี้ยจมน้ำ <laughs> เครื่องแหลก ขอโทษ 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 เออ หายแหลกแล้วเว้ย คือเมื่อกี้ผมทัชสกรีนไม่ติดอะนะครับ ขออภัย ขออภัย อันนี้อีกแล้วอะ อันนี้อีกแล้วอะ อัจฉา ตบมือ ไอ้เชี่ยลุง ลุงใจเย็นลุง คือบางทีลุงมึงมองเองมันก็ได้เยอะว่าไอ้เหี้ยมันมีถังขยะหรือเปล่า เอ้ยมันมีหลุมหรือเปล่า โหดอีกแล้ว อะไรอะให้ทำอะไรอะ เฮ้ยอันนี้ไม่รู้อะ เอาล่วง เอาอีเจ๊ ทำไมเลือดมันต้องเป็นสีนี้ด้วยวะ เชี่ยเชี่ยไอเชี่ย ไอเชี่ย ไม่ได้กินเว้ย ไม่ได้กินผมหรอก ไอสัตว์ตาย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 ไม่ทันไม่ทันไม่ทันนั่น โอเคครับ ก็ต้องขอจบกันไปแค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะกับเกม 100 วิธีตายนะครับ ก็ใครที่อยากจะตายนะฮะ ใครที่ไม่อยากตายนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูได้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็อาจจะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าผมยังอัพคลิปนี้ลงอยู่นะ <laughs> โอเคสำหรับ part นี้แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ อย่าลืมกินข้าวกันนะ